แล้วทุกวันนี้เกลมีความสุขหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวเคยมีความสุข แต่ตอนนี้เดี๋ยวไม่มีความสุขแล้ว
เพราะอะไรล่ะ
แต่ไม่รู้ แต่เดี๋ยวไม่มีความสุขเหมือนเมื่อก่อนเลย
เนี่ย เกลต้องเปิดใจคุยกับมันเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งยังนั่งยัง
ทำไมต้องพาเดียวมาที่แบบนี้ด้วย
คืออยากพูดอะไรไงพี่ไม่รู้ว่าพี่จะคุยกับคิวยังไงจากการที่แบบพี่ทำผิดบ่อยๆอย่างเงี้ยจะเอาหน้าไหนไปคุย
งั้นพี่ต้องบ่อยเดียวเลย
ให้ปล่อยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่มีความสุขเลยนะ แสนสวยชาแนล ว่าหลับฝันดีนะทุกคน
ไปแล้วเหรอเกล
บ๊ายบาย
ไปไหนอ่ะ
บ๊ายบายนะ ไปหาหมอ
อ่ะเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ไม่บอก หรือว่าไปหาหมอแล้วกัน
เกี่ยวกับความรักหรือเปล่าดูดวงว่าไก่ทิมเป็นไงบ้างหรือเปล่า
อย่าพูดถึงได้ไหม อุตส่าห์ไม่ชี้แล้วรู้หรือเปล่า
ไม่ คิดถึงหรือเปล่าอ่ะคิดถึงทีมหรือเปล่า
คิดถึงแล้วไงอะทำยังไงได้ล่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้ดูดีอะ
เดี๋ยวมันก็มา
ไม่ เดี๋ยวไม่อะไรแล้ว เดี๋ยวช่างเขาเถอะว่าจะไปไหนต้องเรื่องของเขา
พี่รอความรักอยู่อย่างเงี้ยแหละตามหารักแท้
น่าจะไม่เจอ
อะไรนะ
น่าจะไม่มีอะ
อืมก็รอดูแล้วกัน
ไหนอะเห็นไหมไม่มีอะ
อ้าวต้องรอก่อนดิคนเราอ่ะเดี๋ยวความรักมันก็เข้ามาหาเองอ่ะ
หนูก็งงเหมือนกันทำไมเวลาความรักมันเข้ามาหาแล้วหนูถึงไม่สนใจ
แล้วทุกวันนี้เกลมีความสุขหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวเคยมีความสุข แต่ตอนนี้เดี๋ยวไม่มีความสุขแล้ว
เพราะอะไรล่ะ
แต่ไม่รู้ แต่เดี๋ยวไม่มีความสุขเหมือนเมื่อก่อนเลย
เนี่ย เกลต้องเปิดใจคุยกับมันเลยคุยตรงๆอ่ะพูดตรงๆกับมันไปเลย
เดี๋ยวไม่อยากพูด การพูดอ่ะ มันเหมือนเราไปบังคับเขาให้เขาตอบเดวหรือเปล่า จริงไหม เหมือนที่ลุงดิมบอกเดวเขามองเดวไม่ออกเลยเหรอว่าเดวเป็นอะไร
บางครั้งถ้าเกิดเราไม่พูดเขาก็มองไม่ออกหรอก
เขาไม่สนใจไง เขาไม่ใส่ใจ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใส่ใจแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรข้างในไง
ด้วยทุกๆอย่างที่เขาทำเดวใส่ใจเดวสนใจเขาตลอดเลยนะไม่ว่าเขาจะทำอะไรแล้วพอเรื่องมันอาจจะเกิดมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันเราเป็นคนใส่ใจเขาไงเดวเลยเก็บมาคิดทุกๆเรื่องจนมันทำให้เดวไม่มีความสุขเลยเบลอยากให้ตัวเองมีความสุขเดวอยากมีความสุขมากกว่านี้แต่เดวว่าเดวไม่อยากมีใครแล้วอะเดวอยู่กับลุงกับป้าดีกว่านะ
เพราะบ อืมถ้าวันเกลไม่มีทีมเกลก็ต้องมีคนอื่นอยู่ดีเลย
ต่อให้มีคนอื่นหรือมีใครเดวไม่อยากจะจริงจังจริงใจกับใครแล้วเบลไม่อยากเศร้าจะไม่อยากร้องไห้
แล้วทำไมเกลถึงร้องไห้ล่ะ
ก็เพราะว่าเดวเดวรักเขาไงเดวแคร์เขา
แล้วมันทำอะไรให้เกลต้องร้องไห้ล่ะถ้ามันไม่ใช่เรื่องนอกใจอะไรอะมันก็ปรับจูนกันได้เกล
หนูรู้แต่ถ้าบางอย่างที่เขาทำแล้วทำให้หนูรู้สึกไม่ดีล่ะเข้าใจจะไหม
ค่อยๆจูนกันไป อ่าเข้าใจแล้วเกลเคยพูดด้วยป่ะล่ะ
แล้วเดี๋ยวไม่สบายใจ
เกลเคยพูดด้วยป่ะล่ะ
เดี๋ยวไม่โอเคอ่ะเดี๋ยวไม่พูดอะไรแต่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเรียนรู้เอาจากตัวเดี๋ยวเอง
มันต้องพูดเกล
หนูรู้เข้าใจไหมว่าตอนนั้นน่ะเรามีเรื่องกับอีกแก๊งหนึ่งอยู่หนูไม่อยากให้พี่ทิมเขาไม่สบายใจถ้าแบบว่าไปพูดอะไรอย่างนี้เวลามีอยู่ด้วยกันสองคนนะไม่มีเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
นี่ไง นี่ไงตอนเนี้ยเรื่องจบแล้วพรุ่งนี้รอไอทีมเข้ามาเกลก็ต้องคุยกับมันนะโอเคไหม
ครับ
Fifteen minutes later.
ไปไหนอ่ะ
เอาขึ้นรถมาก่อน
พามาซักไกลเลยอ่ะ
ไม่ไกลหรอก
ไม่ไกลตรงไหน
นี่อันนี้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 
แป๊บมือนะ
ถือไฟฉายถือไฟฉายแล้วลิงมันจะมาไวมันจะมันจะปลอดภัยถือไฟฉายก่อน
ไม่เกี่ยว ยังไม่มีไฟฉาย
ถือไฟฉายด้วยมันช่วยมันช่วยเอาเดินมา วิ่งเลยวิ่งเลย
อุ้มเดียวทำไม
เอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวพาไป
พาไปไหน
พาไปข้างล่าง
ไปยังไงอ่ะ
ไงก็นี่ไงเดี๋ยวพาไป
พี่จะโดดลงไปเหรอ
มีร่มมีร่ม นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งยังนั่งยัง
ทำไมต้องพาเดียวมาที่แบบนี้ด้วย
เผื่ออยากพูดอะไรไง
แล้วจะพูดได้ไงอ่ะเจ้าตัวความสูง
เดี๋ยวก็ไม่ต้องมองข้างล่างไง
ลุงกำลังจะไม่มีปัญหาอีกต่อไปแล้ว ลุงกำลังจะไปสถานที่
ฮะ
ที่ดีที่สุดในประเทศของเรา
ไม่ได้ทำไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเป็นสถานที่ที่คอมแรงและราคาไม่แพงด้วย
คุยกับใคร
ที่ไหนนะลุง
อย่าบอกนะว่าหลานก็จะไปที่เดียวกับลุงเหมือนกัน
ใช่นะหนูก็จะไปที่เดียวกับลุง
อ่ะลองว่ามาสิ
I have ซี พี ยู นะลุงใช่ไหม
โอ้ ร้านนี้เจ้าของใจดี
ถูก
นิสัยน่ารักถูกต้องไหมเราจะไปร้านเดียวกันเลยสมแล้วที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันไอ้หลาน
ถูก <laughs> น้ำลุง
โอเคได้เลยไอ้หลาน
จะดาน้ำ อ้า
อยากพูดว่าไงบ้าง
จะพูดเนี่ยเดี๋ยวดู
ไม่เห็นอย่ามองเลยอย่ามองไปดิมองไปดิ
เจ้าปิดตาเหรอ
ใช่ใช่หลับตาไว้
เจ้า เจ้าอยากคุยกับพี่ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเจ้าไม่อยากให้พี่ไม่สบายใจ ตอนที่เรากำลังมีเรื่องอยู่แต่ว่าตอนนี้เรื่องมันจบแล้ว
อยากคุยว่า
พี่ไม่รู้พี่ว่าเดี๋ยวปกติไหม
ไม่
พี่ต้องรู้นี่
อือหือ
แล้วทำไมพี่ไม่ทำให้เดี๋ยวเป็นปกติ
พี่ไม่รู้ว่าถ้าพี่ทำไปมันจะหนักกว่าเดิมหรือเปล่าไงแล้วก็พี่คิดว่าพี่กลัวทำอะไรไปโดยที่แบบตัวเกลเองไม่ได้ต้องการไง
พี่เลยเลือกที่จะไม่ทำปล่อยให้เดวเป็นแบบนี้นะ
อืมมันก็เป็นที่พี่อะแต่ว่าพี่ก็ยังหาโอกาสหรือว่าหาอะไรที่แบบสาเหตุเพราะบางอย่างพี่ก็ไม่ได้รู้อะ
ตอนแรกเดวน้อยพี่แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่พอมัน นานไปนานไปเดวดูว่าพี่ไม่ค่อยสนใจเดวเหมือนตอนแรกๆ
เกลเกลจะคิดอย่างนั้นก็ไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นมุมมองของเกลอะแต่ถ้าเกลมองมุมมองของพี่เกลก็จะรู้ว่าแบบพี่ก็ไม่ได้แบบเพิกเฉยเพิกเมยอะไรอย่างนั้นอะแต่แบบพี่ก็แบบกลัวเข้าไปทำให้รำคาญพี่ก็ถามเพื่อนๆตลอดว่าแบบเกลเป็นไงเกลกินข้าวยังฝากข้าวไปให้ถามว่าแบบวันที่ไม่อยู่ว่าเป็นไงบ้าง
ทำไมพี่ไม่มาถามเดวเดล่ะ
กลัวจะทำให้รำคาญไง
เดวเคยบอกพี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอเดวเคยรำคาญพี่ด้วยเหรอ
ก็พี่กลัวไง
พี่กลัว
ใช่
แล้วพี่ไม่กลัวเสียหนูไปเหรอหึ
กลัวสิดูเหมือนพี่ไม่ทำอะไรนะแต่ว่าที่แบบเก๊ๆกังๆตรงที่แบบทำไปมันจะดีต่อเขาไหมเขาจะโอเคหรือเปล่าเขาจะรำคาญหรือเปล่าเป็นการทำที่แบบว่าห่างๆมากแต่ก็ทำนะถามมาหลายคนอะถามแม็กถามพี่กิงถามพี่ซอนถามซีนที่ไม่ถามเกลเองอะเพราะว่าไม่รู้จะเอาหน้าไหนไปถามทำให้โกรธทำให้งอนตั้งหลายรอบไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอะแต่ว่ามันก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไหนไปแบบคุยด้วยไปอะไรด้วย
พี่เราเลยปล่อยให้เดวเป็นแบบนี้ไง
พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่ได้ปล่อยพี่คอยถามเพื่อน
พี่ถามเพื่อนแต่พี่ถามเดวบ้างไหมว่าเดวต้องการอะไร
แต่ความ พี่ไม่รู้ว่าพี่จะคุยกับคิวยังไงจากการที่แบบพี่ทำผิดบ่อยๆอย่างเงี้ยจะเอาหน้าไหนไปคุย
งั้นพี่ต้องปล่อยเดวเลย
ให้ปล่อยทำไมอ่ะ
เดว จะไม่มีความสุขเลยนะ เดวเจ็บมาคิดตลอดเลยนะทุกๆเรื่องเดวแคร์พี่มากๆเลยรู้หรือเปล่าบางทีพี่กับหนูอยู่ในสถานะอื่นมันน่าจะดีกว่านี้
ขึ้นขึ้นมาก่อนแป๊บนึง เวลานั้นถ้าเกลตัดสินใจแล้วมันสบายใจสำหรับเกลก็ก็โอเคอย่างที่เกลว่าแหละบางทีพี่อาจจะแบบพี่น่าจะยังดีไม่พอเคยเกิดเหตุการณ์นี้แล้วซึ่งพี่ก็ไม่อยากให้มันเกิดอีกแล้วอะถ้ามันแบบไม่สบายใจนะ
ขอบคุณนะพี่ทีม
อ่ะเดี๋ยวไปส่งอะเดี๋ยวขับลงไม่ถูกขับไปไม่เป็นไหมเนี่ย
หนูขับเป็นนะ
ขึ้นมาดีกว่ามั้งขับเป็นแต่ช้ามันนาน
หนูขับได้นะ
ขึ้นมาถือว่าเป็นการให้แม่ไม่ได้ขอ รถที่ไม่ได้ไปส่งนะ
ขอบคุณนะ เดี๋ยวรอพี่ทีมมา